ในคลิปนี้นะครับพี่บอยจะมาชี้แจงคอมเมนต์ท่านท่านหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์ไปถึงการไม่เห็นด้วยนะครับที่พี่บอยได้นำเสนอใน Arena 17 นะครับคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับว่าควรที่จะเน้นไปที่ deck เดียวไปเลยไม่ควรที่จะทำ4 deck เพื่อสเปะสปะนะครับควรที่จะ อันนี้นะครับ ใน clan เนี่ยมัน4 deck มันก็แยกได้ Arena คุณก็จัดไป deck หนึ่งสินะครับซึ่ง ตามความคิดเห็นของพี่บอยก็คือถูกต้องเลยคุณผู้ชมท่านนั้นได้คอมเมนต์อย่างถูกต้องแล้วเป็นข้อเท็จจริงที่พี่บอยก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่าต้องแยกนิดนึงกับเรื่องของการที่พี่บอยเล่นกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ นะเดี๋ยวพี่บอยจะย้อนกลับมาแล้วกันเพื่อที่จะสรุปคุณผู้ชมท่านนั้นจะได้ไม่ต้องไปดูตั้งแต่คลิปแรกของพี่บอยนะครับคลิปแรกแน่นอนพี่บอยเป็นพูดถึงกติกาการเล่นเพื่อที่จะแนะนำคุณผู้ชมให้มาเล่นเกมนี้เพื่อตอนที่พี่บอยไลฟ์สดเล่นกับคนดูคุณผู้ชมจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นด้วยได้นะครับ ทีนี้พี่บอยก็นำเสนอใน Arena ที่ 1-3 โดยจัด deck ที่ดีที่สุดนะครับ deck ที่ดีที่สุดของพี่บอยก็คือ draft ที่พี่บอยคิดว่า มันวางหมากอย่างนี้เล่นอย่างนี้แล้วมันจะดีแล้วพี่บอยก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆโดยพอ Arena ต่อมาที่มันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะได้การ์ดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหม อย่างยังไงเดีย ไม่ให้เห็นภาพเลยแล้วกันพูดอย่างเดียวก็อาจจะไม่เห็นภาพ สมมุติในตอนแรกใช่ไหม ย้อนกลับไปไกลเลย ตั้งใจฟังดีๆนะฮะ ก็คือในตอนแรกเราจะมีแค่ นี่นะฮะ8ใบนี้นะครับอันนี้เป็น tower นะฮะไม่เกี่ยว ก็คือ8ใบนี้นะครับก็ต้องเล่นตามนี้ไปก่อนใช่ไหมพอเล่นไปใช่ไหมแล้วมันก็ drop มี4ใบนี้เพิ่มขึ้นมาพี่บอกก็ดูว่า4ใบนี้กับ แบบนี้ นะฮะอีก8ใบเก่าเนี่ย แบบไหนดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยนะครับปุ๊บปุ๊บทำมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็มีปรับเปลี่ยนยังไงก็บอกคุณผู้ชมไป นะครับ แต่พอมา ได้ระดับหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันปรากฏว่าพอพี่บอยมาถึง arena สูงสูงขึ้นนะครับปรากฏว่าพี่บอยจะได้แค่บางใบบางใบมันไม่ได้ อย่างเช่นอาจจะได้แค่3ใบนี้อีก3ใบฝั่งขวาไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับดังนั้นพี่บอยก็เลยเปลี่ยนวิธีว่า ไม่สามารถแนะนำคุณผู้ชมได้ตามนั้นแล้วว่าอะไรดีที่สุดนะครับเพราะว่า พี่บอยอาจจะได้3ใบซ้ายคุณผู้ชมอาจจะได้4ใบบน หรือคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งอาจจะได้2ใบล่างอะไรเงี้ยแล้วก็ใบอื่นไม่ได้ก็เลยไม่สามารถที่แนะนำแบบตรงไปตรงมาว่าควรจะจัดเด็คไหนอะไรยังไงดีนะครับตอนนั้นก็เลย เป็นการ ปรับวิธีนำเสนอแล้วว่า ให้เป็นไอเดียให้เป็น คอนเซปต์และการว่า เวลาเล่นเราต้องมีความคิดยังไงอะไรยังไงแล้วก็ส่วนของพี่บอยเนี่ยพี่บอยจัด deck แบบไหนก็เท่านั้นเองนะฮะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนร่วมเล่นกับคุณผู้ชมและไม่ได้เป็นการทำการสอนหรืออะไรแล้วพี่บอยก็ใช้คำว่าสาธิตวิธีการเล่น deck นะครับไม่ได้บอกว่าแนะนำหรือว่าต้องจัดตามหรือว่าควรนะครับก็เลย เพื่อให้กว้างๆว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเล่นตามพี่บอยแล้วทีนี้พี่บอยก็ทำคลิปมาเรื่อยมาเรื่อยจนในที่สุดก็มาทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ย อ๋อ มันเกิดจากคอมเมนต์อีกคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งนะครับบอกว่าเอ้ย deck มันแพงไป deck มันแพงไปควรจะน้อยกว่านั้นนะครับซึ่งพี่บอยก็พยายามที่จะลองจัด deck ให้มัน elixir น้อยๆนะครับ แล้วปรากฏว่าพี่บอยเล่นไม่ได้เลยรู้สึกว่ามันตัวบางไปมันเล่นไม่ได้มันยืนไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปจู่โจมฝ่ายตรงข้ามถึงบ้านฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับ มาปล่อยปุ๊บละลายปั๊บโดนทำลาย ปุบปับอะไรแบบนี้เลยนะครับก็เลยได้ความคิดว่า เรื่องของสไตล์ของการเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะ ถนัดในการที่ ทำ deck ที่ elixir น้อยๆนะครับอย่างพี่บอยเนี่ย จะอยู่ที่ 4.0 ซึ่งคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วนะฮะแล้วก็ อันนี้จัดโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับก็ปรากฏว่ามันจบที่ 4.0 แทบทั้งนั้นเลยนะครับมีอันแรกจาก 4.1 ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็เลย ได้ไอเดียแล้วก็บอกคุณผู้ชมไปว่า ไอ elixir นี่มันคือสไตล์การเล่นเหมือนกันนะมันบ่งบอกเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเคลียร์เรื่องของ สไตล์การเล่นที่จะเป็นตัวหนึ่งด้วยที่ว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องจัดตามพี่บอยแต่เพียงพี่บอยได้สาธิตให้เห็นเฉยๆว่าถ้าเป็นพี่บอยพี่บอยเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามีคุณผู้ชมท่านไหนจะจัดตามพี่บอยเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องตอบคอมเมนต์ท่านนั้นด้วยนะครับว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าฝ่ายตรงข้าม ว่าคนดูจะจัดตามพี่บอยนะครับเพราะไม่มีใครจัดตามพี่บอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่า พี่บอยสเปะสปะไปทำหลาย deck เกินไปหรือเปล่านะครับแทนที่จะโฟกัส deck เดียวเพราะจริงๆแล้ว พี่บอยโฟกัส deck เดียวมาตั้งแต่ arena ที่1แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอเล่นไปปุ๊บมันก็มีอะไรที่เราให้เราได้ศึกษาต่อนะครับ ก็จนพี่บอยทำมาถึง arena ที่16ไม่สิ14ก่อนนะฮะ14ก่อนที่ยังเป็น deck เดียวแต่ปรากฏว่าพอ deck เดียวนั้นปุ๊บใช่ไหมแล้วก็พี่บอยเริ่ม มาถึงระดับที่สร้าง clan ได้แล้วก็มี clan แล้วก็ มีคนเข้ามาใน clan จนสามารถที่จะ War Clan ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะมีการเล่นที่ จะต้องมี4 deck โดยที่การ์ดไม่ซ้ำกัน ซึ่งถือว่ามันก็เพิ่มความสนุกทำให้เรามีความคิดที่จะทำทั้ง4 deck อันนี้ต้องบอกที่มาที่ไปก่อนนะทำไมพี่บอยถึงนำเสนอ4 deck ซึ่งตอนที่ Arena ที่ 15 พี่บอยก็ได้พูดไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าพูดเคลียร์หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ก็ เป็นคลิปแรกนะครับใน Arena 15 ที่นำเสนอ4 deck ก็บอกถึงที่มาที่ไปตรงนี้นะครับ ก็เลยเหมือนกับเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมด้วยว่าอาจจะ4 deck สำหรับพี่บอยมุมมองยังไงนะครับ ก็ จัดมา โดยในตอนนั้นก็ ยังอยู่ในความ ก็ต้องบอกว่าพี่บอยก็ยังโฟกัส deck ที่ 1 คือ deck ที่ดีที่สุดนะครับ โดยไม่ได้สนเลเวลนะ อันนี้เรื่องเลเวลยังไม่ได้เข้ามาในหัวพี่บอยนะ ยังเป็นการจัด deck ที่ดีที่สุดโดยอยู่ deck ที่ 1 นึกออกไหม แล้ว 2 3 4 ก็คือการ์ดที่เหลือนั่นแหละเอามาจัดนะครับ อันนี้ก็คือได้นำเสนอไปใน Arena ที่ 15 16 ก็ยังอยู่ในแนวความคิดของคุณผู้ชมท่านนั้นนะครับ ที่คอมเมนต์ตอบเข้ามา คอมเมนต์ให้เสนอไอเดียเข้ามานะครับ ก็ยังอยู่ ในบริบทนั้นอยู่นะครับ ก็ยังมี deck ที่ดีที่สุดที่พี่บอยตั้งเป้าอยู่ ก็คือ deck ที่ 1 จนกระทั่งพี่บอยเริ่มรู้สึกว่าไอ deck ที่ 1 ของพี่บอยเนี่ยมันเริ่มสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มรู้สึกว่า เลเวลของฝ่ายตรงข้ามอ่ะมากกว่าเราเยอะ ก็เลยเป็นไอเดียที่ว่าจัดทำคลิป deck ที่เน้นเลเวลสูงสุดมันจะ work ไหมนะครับ โดยสาธิตโดยการบันทึกตรงหน้าเลยไม่ได้มีการทดลองหรืออะไรมาก่อนนั้น ไม่มีการเขียนสคริปต์แต่อย่างใดนะครับ ผลมันก็มาอย่างที่เห็นว่ามัน work นะครับ ปรากฏว่าเรื่องเลเวลคือมีผลมากๆในการที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ ดังนั้นพี่บอยก็เลยสรุปตรงนั้นเลยว่า จบแล้วล่ะนะครับ ก็คือ คุณผู้ชมก็ไปหาการ์ดที่เลเวลสูงที่สุดของคุณผู้ชมแล้วก็จัดตอนนั้นแล้วก็สู้ไปเลยนะครับ ก็ตอบโจทย์และก็จะสามารถเลื่อน arena ไปได้เลยนะครับ ทีนี้มาวนกลับมาที่เรื่องที่ว่าทำไมไม่เอา deck ที่ 1 แล้วก็ตีบวกไปนะครับ ก็คือต้องบอกว่า เกมนี้เป็นระบบเกมระบบ random นะครับ จะอยู่ random จะอยู่ที่ 90% เลยล่ะ อีก 10% คือสิ่งที่เราสามารถ control ได้นะครับ เรื่องที่ว่า random ก็คือรางวัลโดยส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล arena เนี่ยที่เลื่อนระดับนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้กล่องใช่ไหมนี่กล่อง มีอันนี้ได้การ์ด อันนี้ได้กล่อง แล้วอันนี้ก็การ์ดที่เลือกนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก Path Royale นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้กล่องเห็นไหมกล่องทั้งนั้นเลย การ์ดมีไหม การ์ดไม่มีเลยเหรอ การ์ดไม่มีเลย นะครับ การ์ดก็มาจากในกล่องอะแหละแต่กล่องโดยส่วนใหญ่ก็จะ drop เป็นเรื่องของ การ์ดหมายถึงว่าการ์ดที่ไม่ใช่การ์ดสีสีที่เราเลือกได้แบบเนี้ยนะครับไม่ใช่การ์ดสีสีแบบนี้ จะเป็นการ์ดที่แบบบอกมาเลยว่าเราได้ unit อะไรได้ objective อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ building อะไรนะครับ นั่นแหละ นั้นส่วนใหญ่เลยนะครับ 90% ให้เท่านี้เลย 90% แล้วส่วนที่เรา control ได้ก็คือจะต้องเป็นรางวัลที่ได้การ์ดแบบนี้ใช่ไหมส้มๆมีส้มมีม่วงมี ฟ้าใช่ไหมฟ้าที่เป็น common แล้วก็การขอจาก clan นะครับ อย่างพี่บอยอยากจะได้อะไรก็กดขอการ์ดนะฮะอย่างเงี้ยที่เขาขอมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันแค่ 10% เท่านั้นเองที่เราจะได้ นะครับ ถ้าบอกว่าเอ้ยถ้ามุ่งเน้นไปที่การ์ดที่เราอยากจะเป็นอันดับ1สิอันนี้พี่บอยก็ให้เห็นเลยฮะว่า Valkyrie คือการ์ดที่พี่บอยอยากจะปั้นมากที่สุดนะครับแล้วยังไงฮะเลเวลมันยังอยู่ที่เลเวล10เองอะ นี่คือการที่อยากปั้นมากที่สุดนะครับ แต่ว่า Evolution เนี่ยเห็นไหม พอได้ Evolution มาพี่บอยก็จะเลือก Valkyrie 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 จน มันพัฒนาได้แล้วนะครับ แล้วพอได้การ์ดส้มมานะครับในการแลกก็เอามาแลก Valkyrie นะครับก็ยังอยู่ที่เลเวล10เห็นไหม ดังนั้นระบบ Random เนี่ยมันมีผลมากกว่าที่จะ Control ได้นะครับ มันก็เลยตกไปอยู่ใน deck อื่นไปแล้วไม่ใช่ deck แรกที่พี่บอยเลือกนะครับเพราะว่ามีอย่างอื่นที่ดีกว่านะ แล้วยังไงอ่ะ จะพูดอะไรต่อวะ <laughs> ดังนั้นคอนเทนต์พี่บอยก็จะจบที่ deck ที่เน้นเลเวลสูงสุดมัน work ไหม ก็คือ work และคุณผู้ชมควรที่จะนำ deck ที่ดีที่สุดในการลงอันนี้นะครับลง Arena นะครับในการดวลต่อไป นะฮะแล้วพี่บอยก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเป็นทดลองเล่น deck นู้น deck นี้ deck นั้นนะครับสุดท้ายก็ได้ไอเดียว่าเรื่องของ สไตล์การเล่นก็ยังมีผลอยู่นะครับในเรื่องของ Elixir นั่นเองนะครับ จริงๆเรื่อง Elixir สไตล์การเล่นเนี่ยมาเรียนรู้ตรงตอนทำทดลอง deck ด้วยซ้ำนะฮะ มันไม่ได้ก่อนนั้นมันเพิ่งจะเรียนรู้ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ พอพี่บอยขึ้นมาที่ Arena ที่17แล้วก็มาถึงกลางๆกลางๆแล้วตรงนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะนำเสนอ Arena 17 ต่อได้แล้วนะครับหลังจากที่ทำมาจนถึง16แล้วเนี่ย นะครับพี่บอยก็ได้บอกไปช่วงต้นคลิปแล้วว่า การที่พี่บอยจะนำเสนอเรื่องของ deck ที่ 1 ให้เลเวลที่ดีที่สุด แล้วก็ที่เหลือ 2 3 4 เนี่ย ก็เป็นเลเวลรองลงมานะครับ ปรากฏว่ากลายเป็นว่า มันเล่นดีแค่ deck เดียว มันเล่นดีแค่ deck ได้แค่ deck เดียว แล้วก็ ถ้านำเสนอคุณผู้ชมไป คุณผู้ชมก็ไม่มีทางที่จะจัดตามพี่บอยได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดของคุณผู้ชมก็จะไม่ได้เลเวลสูงตามพี่บอยนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการที่จะนำเสนอ deck ที่เลเวลที่สูงที่สุดนะครับ มาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าจะจัด deck ที่ดีที่สุดที่เลเวลสูงที่สุดของพี่บอยก็เนี่ยลองจัดให้ดูแล้ว มันก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ deck ที่ 1 นั่นแหละนะครับ ก็จะมีตัวคนขี่แกะ คนตัดไม้ ทวดแม่มด แล้วก็พ่อมดไฟฟ้านะครับ4ใบเลยนะฮะ ก็อยู่ที่ deck ที่ดีที่สุด แล้วก็อีก 4 ใบที่ ไม่ได้อยู่ใน deck ที่ 1 เพราะว่า deck ที่ 1 ของพี่บอยเนี่ยโกเลมน้ำอมฤตร่างโคลนแล้วก็เตาหลอมเนี่ยมัน เลเวลมันไม่ถึง 11 นั่นเองนะครับ มันก็เลย ไม่ใช่ ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าพี่บอยได้การ์ดส้มมาพี่บอยก็เอามาแลกโกเลมน้ำอมฤตไหมนะครับ เอาการ์ดม่วงก็ได้ร่างโคลนไหมโอ้ยโอ้ยอะไรวะ ตัวละคร เปิดทิ้งไว้นานมันหาวแล้ว แล้วก็นี่ครับเตาหลอมเนี่ยก็มีเตาหลอมที่เป็นการ์ดส้มอีกนะครับ แล้วควรจะแลกอันไหนล่ะนะฮะ มันก็ต้อง แล้วก็ได้มาก็ได้ไม่ได้เยอะอะไรที่มันจะส่งผลให้มันอัพได้สูงนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่ระบบ random อยู่ดีนั่นละนะฮะ ก็เลย ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะแบบ จัด deck ที่ดีที่สุด เลเวลดีที่สุดต้องบอกอย่างนี้เลเวลดีที่สุดที่1เลเวลรองลงมาที่2ที่3ที่4แล้วก็เลเวลที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างตอนนี้มัน12มีแค่2ใบเองใช่ไหม12มันจะมีแค่ วายเสียงกวน มือระเบิดแล้วก็ตัวราชันโครงกระดูกเอาอันนี้ด้วยอัศวินทองคำนะครับซึ่งราชันโครงกระดูกกับอัศวินทองคำมันก็เป็น การ์ดแชมเปี้ยนอ่ะมันลงได้ใบเดียวต่อ deck เท่านั้นนะครับมันก็จะเหลือแค่2ใบเท่านั้นแหละ แล้วที่เหลือก็เป็น11ซึ่ง11มันก็มีหลายใบไงก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ แล้วพี่บอยก็เลือกตามนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด นะครับแล้วมันก็อยู่กลับมาที่สไตล์พี่บอยด้วย 4.0 นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้โฟกัสด้วยซ้ำนะครับแต่ก็มันก็จบลงที่ 4.0 เอง เลยคิดว่าเรื่อง Elixir ก็เลยเป็นเรื่องที่ระบุหรือบ่งบอกสไตล์ได้นะฮะ นั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องที่ว่า โฟกัส deck เดียวเพื่อให้เกิดความชำนาญไม่ต้องกลัวเรื่องความชำนาญนะครับพี่บอยชำนาญเรียบร้อยแล้วนะฮะแม้จะแบบมีหลาย deck ก็ตามแต่ก็ชำนาญเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นซ้ำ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 จนเบื่อจนรู้สึกว่าเอียนกับเกมนี้แล้วก็ลบทิ้งแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นนะฮะ ก็เลยนั่นแหละครับ ไอสิ่งที่จะทำ deck 2 deck 3 deck 4นี่คือส่วนเสริมที่ทำให้พี่บอยสนุกกับเกมนี้อยู่แล้วก็เล่นต่อไปนะฮะ โอเคจบเคลียร์ทุกอย่างหรือยัง นะก็อยากให้เข้าใจว่า เหตุผลนะครับในการนำเสนอ4 deck เป็นเพราะอะไรแล้วพี่บอยมองว่าควรเล่น deck เดียวไหมก็มองนะครับแต่ว่า ระบบ random มัน 90% อ่ะอีก 10% เป็นสิ่งที่ control ได้ดังนั้น พี่บอยก็จะปล่อยให้ 90% มันทำงานของมันไปมันจะ drop อะไรอะไรพี่บอยก็ปรับเปลี่ยนไปตาม arena เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะจบเคลียร์ว่าจะจัด deck อะไรเพื่อที่จะเผชิญ arena นั้นก็วนกลับมาก็คือ เลเวลที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะพูดกลับไปกลับมาเพราะว่าพี่บอยก็ ไม่ได้มีสคริปต์นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะตอบ ตรงตอบครบแล้วครับเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูแล้วกันจะได้ไม่แก้เบื่อนะฮะ ว่ามัน work เรื่องของเลเวลจริงๆ แต่ถ้าถามใจพี่บอยอยากจะเป็น deck ที่1ที่พี่บอยจัดนั่นแหละคือ deck ที่ work ที่สุดแต่มันทำไม่ได้เพราะว่า เราไม่สามารถ บังคับหรือเลือกได้ว่า การ์ดใบไหนจะต้องเลเวลสูงๆแล้วนั่น ลำบากแล้ว โอเค แล้วตอนที่นำเสนอ Arena 17 สิ่งที่ อยากให้คุณผู้ชมได้ มีมุมมองก็คือเรื่องของการมองภาพของการ์ดเป็นแบบ ทีมฟุตบอลนะฮะ ถ้าไม่มองแบบทีมฟุตบอลเราก็อาจจะเน้นรุกอย่างเดียวซึ่งพี่บอยก็เคยลองทำนะจาก deck ที่เน้นรุกอย่างเดียวไม่ work ครับ มันรับไม่ได้เลยพอโดนบุกมาทีเนี่ย โดนบุกมาทีก็มีแต่พังเท่านั้น ถ้าไม่รีบบุกเขาจนประสบความสำเร็จก่อนนะครับ หรือจะเน้นรับอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวบุกมันก็ ขึ้นหน้าไปไม่ได้เลยไปยังไม่ถึง tower เขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับก็คือที่มาที่ไปว่า ทำไมถึงนำเสนอแบบนี้นะครับ จริงๆจะปล่อยผ่านคอมเมนต์ไปเลยก็ได้แต่พี่บอยก็ กังวลว่า คนอื่นๆจะคิดแบบนี้หรือเปล่าด้วยนะฮะก็เลย นำเสนอสักหน่อยละกันจะได้ มีคอนเทนต์ด้วย แล้วก็ จะได้เคลียร์ ที่มาที่ไปของคลิปทั้งหมดที่พี่บอยทำนะครับตั้งแต่กติกาการเล่นจนมาถึง Arena ที่17ที่ทำไว้หลาย deck ไม่เป็นหลาย deck หลายคลิปนะครับ โอ้ไม่ทันแล้ว เรียกช้าไป จะดึงให้มันสนใจแต่ก็ช้าเกินไป โอ้ ต่อหน่อยได้ไหมไม่ได้อีก เสกกระดูกมาเร็ว โอเคเกือบไม่ทัน จริงๆพี่บอยก็พูดไปต้นคลิปเลยนะเรื่องที่เหตุผลว่าทำไม ถึงมาเน้นแบบนี้ ทำไมถึงไม่เน้นเลเวลตามที่ ได้เคลียร์ไปแล้วนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ คือสรุปรวมนะฮะสรุปของสรุปอีกทีก็คือ คุณผู้ชมไปจัด deck ที่เลเวลสูงสุดของคุณผู้ชมได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่สะดวกที่จะมาดวล war clan เนี่ยก็จัด4 deck นะครับตามที่พี่บอยได้ไกด์ไว้ให้แต่ถ้าใครแบบว่าเน้นมุ่งไป arena ไม่สน clan ก็นั่นแหละก็ deck เล็กที่เลเวลดีที่สุดนะครับซึ่งจะ โฟกัสไปที่ใบใดใบหนึ่งหรือว่า deck ใด deck หนึ่งเนี่ยพี่บอยก็เคยพยายามแล้วนะครับก็ตามที่นำเสนอใน arena ที่1ถึง16นะครับ deck มันก็ไม่นิ่งสักทีเดียวไหนจะต้องอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามจะส่ง จะเน้นอะไร หมายถึงว่าคล้ายๆ meta นะครับตัว meta ของฝ่ายตรงข้ามจะอะไรซึ่งเท่าที่พี่บอยเจอก็จะเป็นตัวมินิเปก้าณตอนนั้นนะครับก็เลยจัด deck ตามที่เห็นนะครับแล้วก็พอมาช่วงหลังๆก็จะเป็น Mega Drive เอ้ยไม่ใช่ Mega Drive น้ำเครื่องเกม Mega เลยนะ อัศวิน Mega Knight Mega Knight นะครับตามนั้นแหละแล้วก็เลย เกิด deck ต่างๆเหล่านี้นะครับโอเคไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรื่องของการเล่นพี่บอยเข้าใจดีแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้โดยทุกอย่างนะครับแล้วก็ดีมากที่มาคอมเมนต์นะครับแต่ก็ ให้เป็นไอเดีย ก็แล้วกันแล้วว่าคนแต่ละท่านคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็น้อมรับฟังครับแล้วก็มาชี้แจงไม่ได้เพื่อจะโต้แย้งหรือโต้กลับอย่างใดแต่เป็นการชี้แจงเพื่อให้ คุณผู้ชมท่านอื่นที่อาจจะคิดเห็นแบบนี้เหมือนกันเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมพี่บอยถึงต้องมานำเสนอแบบนี้นะครับหลักๆคือเพื่อคอนเทนต์นั่นเองนะฮะอย่างที่2ก็คือเพื่อให้พี่บอยเล่นได้สนุกมากขึ้นแล้วก็จะได้ เล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับไม่เบื่อนะครับแล้วก็ยังคงจะมุ่งเน้นในเรื่องของ Free player ด้วยนะครับ เพราะว่าทำไมพี่บอยไม่เติมไม่อยากจะสนับสนุนหรอ จริงๆก็อยากสนับสนุนนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่บอย พัฒนา deck ได้ไวไปในจุดสูงสุดได้ไวเนี่ยพี่บอยจะเลิกเล่นเกมนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะจะเปลี่ยนเกมได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับเป็นการเติมเพื่อให้เลิกเล่นเกมนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับการทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็การที่ จะเล่นสนุกแบบนี้ได้นะครับ ก็ โอเค มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันไม่รู้พูดเคลียร์พูดตอบทุกประเด็นหรือเปล่านะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ